สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมบ่าววิรัตครับ กับบรรยากาศยามเช้า แดดกำลังจะออกแล้วครับ นี่สิพาพี่น้องไปเบิ่งท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าครับพี่น้องเนาะ ไปลุยนำกันเลยครับ ไปครับพี่น้อง ในบรรยากาศย้อนแสงนะจักหน่อยครับพี่น้อง บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา ป่าเขาลำเนาไพร <laughs> อีก 2 เดือนข้างหน้านี่กะเขียวแล้วครับ หว่านข้าว ทำเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนากันแล้วนะครับพี่น้องเนาะ เอา เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้อง แดดกำลังจะออกแล้วครับ ออกแล้วครับ ตะเว็นขึ้นแล้ว แดดอ่อนๆ อากาศก็ร้อนคือเก่าครับ ซุมื้อนี้เนาะ ไปไสมาไสก็รักษาสุขภาพไว้นะครับพี่น้องเด้อ บรรยากาศยามมื้อเช้านี่ละ เอ้า ฝากพี่น้อง ตะเว็นขึ้นแล้วครับ น้ำหนองสากะลดลงหลายเติบแล้วครับ บกลงหลายแล้วเนาะ บัวเต็มหนองเลย แต่สะออนแฮงครับ มดแดงกำลังเฮ็ดฮังอยู่ต้นหมากหว้าพี่น้อง ธรรมชาติสร้างมา ปาด มาพ้อต้นส้มเสี้ยวครับพี่น้อง นี่แหละครับต้นส้มเสี้ยว ใส่ต้มอึ่งต้มปลาได้ทุกอย่างครับพี่น้อง ต้มซี้นต้มเนื้อ นี่แหละครับต้นส้มเสี้ยว เบิ่งพี่น้องครับ โอ้ย ฝนก็คือบ่ตกอีกแน่เนาะ พอได้ใส่ต้มอึ่งเนี่ย ต้มกบ ยามเดือน 6 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 นี่แหละครับพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง มาพ้อธรรมชาติสร้างมาอีกแล้ว เบิ่งนี่ แมงอิหยังนี่ครับ แมงน้อยบ่ มันสร้างรังอยู่ดินนี่ครับ อยู่พื้น ป๊าดติโตนี่ นี่แหละคำว่าธรรมชาติสร้างมาครับพี่น้องเอ้ย เอามาฝากพี่น้อง พอได้หากินฮอดบ้าน ผู้อยู่ทำงานอยู่เมืองไกลเมืองกรุง <laughs> ต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับเนาะ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง สร้างรังขึ้นมาเป็นแท่ง ป่าเคยหาเห็ดปวกครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวก็เขียวชอุ่มแล้ว สิได้เห็ดปวกบ่ปีนี้ครับ ลุ้นนำกันนะครับพี่น้องเด้อ <laughs> ยอดผักสะเดา ผักกะเดางามๆ ครับ กินกับลาบปลา ซอยจุ๊ แซ่บๆ แล้วครับ ผักนำป่า นำไฮ่นำนานี่ครับ บ่ต้องหากินไกลนะครับพี่น้อง ข่าป่าก็มีบัดนี้ <laughs> เอาไปใส่ต้มกบ ต้มปลา มีข่าป่าพร้อมครับพี่น้อง นี่หม่องเคยหาหน่อไม้ โอ้ย เบิ่งครับ เป็นแต่มีผึ้งมีนิ่มครับนะครับพี่น้อง ป่าไผ่น้ำ นี่ครับพี่น้อง ธรรมชาติสร้างมา ต้นส้มเสี้ยว เอาก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้มาตลอดนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวปืนดำนำแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะ เอา มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า โชคดี สวัสดีครับ ขอบคุณครับ